โมชิโมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่ Gibpuri ในเกม Tsugunohi Chapter 1 นั่นเองนะคะ ก็คืออันนี้นะคะเป็นภาคแรกภาคเริ่มต้นของผู้สร้างเกม Tsugunohi เลยนะ กิฟขอเท้าความนิดนึงก่อนที่จะไปเริ่มเกมนะคะ คือวันก่อนนะกิฟถามไอโตะนะคะว่าเฮ้ยไอโตะเห็นไอโตะเล่นภาคใหม่อ่ะมันเล่นจากไหนเล่นจากใน Steam หรอหรือว่าเล่นจากยังไง คือปกตินะคะเกม Tsugunohi เขาจะให้เล่นผ่านเว็บอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็แบบมีภาคใหม่มาแล้วก็มาเล่นแล้วก็ภาคเก่ารู้สึกจะกดเล่นไม่ได้อะไรอย่างงี้นะคะไอโตะก็บอกโอ๊ยเดี๋ยวนี้เกมมัน add เข้า Steam แล้วนะแต่ตอนนี้มันยังเป็น demo อยู่อะไรอย่างงี้ตอนนั้นที่คุยกันนะคะ ก็คุยกันไปอ๋อใน Steam เนาะอ๋อที่ไอโตะเล่นตอนนู้นมันเป็น demo อะไรอย่างงี้อ๋อก็โอเคก็รับทราบนะคะ ประมาณ 2-3 วันต่อมานะคะ เกมก็วางขายนะคะ เปิดตัวเต็มวางจำหน่ายแล้วเขาก็เอาทุกภาคของ Tsugunohi ที่เขาสร้างนะคะ เอาใส่เข้ามาใน Steam นะคะ แล้วขายรวมกันเป็นแพ็คเดียว รู้สึกจะราคา 129 บาทนะถ้ากิ๊บจำไม่ผิดนะ ประมาณนี้กิ๊บไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าอยู่ประมาณนี้ค่ะ คือเล่นในทุกภาคเลยนะ กิ๊บก็โอ้เลิศจัดเลย กิ๊บก็ซื้อเลยนะคะ แต่ว่าตอนนั้นอะคือไอโตแบบเหมือนแฟนพันธุ์แท้ของเกมเนาะแบบรอเกมปล่อยปุ๊บก็อัดแล้วก็ลงวันนั้นเลยนะ กิ๊บก็เห็นแล้วโอ้โหลงแต่วันนั้นเลยเหรอเร็วมากโอเคค่ะ แต่กิ๊บไม่ได้รีบขนาดนั้นเนาะเดี๋ยวเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นกันที่ chapter 1 นะคะ ก็คือภาคแรกที่เขาสร้างเกมเลย กิ๊บก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าตอนแรกที่เขาสร้างนะมุกความสยองมันจะเป็นยังไงมันจะดีถ้าภาคใหม่ๆไหมคลิปนี้นะคะเดี๋ยวกิ๊บจะมาเริ่มเล่นตั้งแต่ Tsugunohi Chapter 1 นั่นเองนะคะ ก็เป็นภาคแรกที่เขาสร้างเนาะโอเคค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะออกมาดีแค่ไหนนะคะ ก็ค่อนข้างเก่าแล้วของเขาใช่ไหมมุกปัจจุบันอาจจะแพรวๆกว่าหรือเปล่า หรือว่ามุก ตั้งแต่แรกมาจากสยองขวัญคลาสสิกกัน เราก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไป ละที่นี่ที่ไหน รู้สึกจะเป็นไซต์งานก่อสร้าง โอ้ อ๋อภาคนี้ไง ที่เราเป็นรับบทเป็นผู้ชายนะคะ เดี๋ยวเดินก่อน เป็นผู้ชายมัธยม อุ้ยตาย พอดูไปก็คล้ายๆไอ้โตเหมือนกันนะเนี่ย อะไรเนี่ย แม่ ผมหิว ได้เวลากลับบ้านแล้ว โอเค ไอโตะ เดี๋ยวเราจะเรียก <laughs> ตัวละครชายด้วยไอโตะแล้ว ไอโตะไป ที่จะพานายไป วะ คล้ายๆไอโตะจริงนะทรงผมคล้ายๆไอโตะเลยนะคะ ไป โอ้ เสียงหลอนๆ อุ๊ย เอามาโต๊ะเลยเหรอ ไม่เหมือนโตะโทชิโอเลยอะ เหมือนโทชิโอในจูออนนะคะ เคยดูจูออนกันไหมคะ เคยดูจูออนกันไหม อุ้ยมัน ตบฉากเร็วเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ตบฉากเร็วเหมือนกันนะเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ วันต่อมา มีเสียงแบบเหมือน ASMR อยู่ที่หูด้วยค่ะ เหมือนแบบคนกำลังกลืนอะไรอะ กลับบ้านไปกินข้าวอะไรเมื่อกี้ปะ ทางเดินมันสั้นนะเนี่ย รู้สึกเหนื่อยๆเฉยๆนิดๆแฮะ มีมอไซค์มุกมอไซค์ รู้สึกหนาวจัง สงสัยวันนี้ฉันจะเป็นหวัดน่ะ ไอโตะเป็นหวัดซะแล้ว คือเนื่องจากเราไม่รู้ตัวละครชื่ออะไรใช่ไหมมโนไว้ก่อนนะชื่อไอโตะเฮ้ยแต่ทางเดินสั้นๆคงไม่น่ากลัวเท่าไหร่ละค่ะ แล้วพอเดินผ่านตรงบ้านหลังนั้นอะ ได้เดินผ่านบ้านหลังนั้นก็จะมีโตชิโอะเกาะรั้วอยู่ตลอดเลยนะคะ โทชิโอะอุ้ย อุ้ย คราวนี้มีเบิ้ล2รอบ แต่บ้านมัน ระยะทางในการเดินผ่านตรงนี้มันสั้นน่ะ หรือว่าจะเป็นเรื่องราวของบ้านร้าง ในบ้านร้างมีเด็กตายอะไรอย่างนี้เป็นไปได้ปะวันต่อมา มันดูสั้นๆเนาะ คิดว่าไม่รู้จะเล่นจบในกี่นาทีนะเนี่ย มา กระไอโตะไป วันนี้โตะจะบ่นอะไรไหม อู้เดินผ่านสาว สวัสดี โอ้ย เจ็บข้อเท้าจังเลย เจ็บเอ็นข้อเท้าอะไรเงี้ย น่าจะเดินเยอะอะไรเงี้ยนะคะ ไป ไอโตะไป อุ๊ย อุ๊ย วันนี้โทชิโอ โทชิโอ วันนี้ไม่ได้อยู่ตรงรั้วแล้วเหรอ อุ๊ย เดี๋ยวนะ ทำไมมันมืดอ่ะ เฮ้ย ตอนแรกมันมีรั้วไม่หรอ วันนี้ประตูรั้วไม่มีรั้วอะ แล้ว หืม ต้องคลิกใช่ไหม โอเค ต้องคลิก นี่มันแปลกๆนะเนี่ย ต้องคลิกใช่ไหม โอเค ไป ค่อยๆไป มีอะไรโผล่มาไหมเนี่ย เดี๋ยว เสียว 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 โอเค ไม่มี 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 วันต่อมา แอบเสียวเหมือนกันนะ ไม่รู้เขาจะเล่นมุกคลาสสิกอะไรกับเราอย่างเงี้ย เขาจะใช่ไหมคะ ไป วันนี้ไอโตะเดินมาช้าเลยนะเนี่ย ฉากมาก่อนล่วงหน้าแล้วไอโตะ ค่อยๆเดินไป ที่ไหล่ รู้สึกหนักๆจังเลย รู้สึกไอโตะจะหนักไหล่นะ กิ๊บเคยได้ยินเรื่องเล่าประมาณว่าแบบบางทีถ้าแบบมีอะไรไม่ดีเกาะตัวเราอยู่ อะไรไม่ดีเกาะเราอยู่นะคะ อาจจะเป็นตามสภาพนี้นะคะ มันก็เลยแบบทำให้ไหล่เราหนัก ข้อเท้าเรายกไม่ค่อยขึ้น กิ๊บเคยมีความเชื่ออย่างนี้ด้วยนะคะ ประมาณว่า เล่านี้เลยดีไหมเล่านี้แหละ <laughs> เล่านี้แหละกิ๊บมีความเชื่อแบบนี้ด้วยนะ คือกิ๊บเป็นคนมีเซนส์อยู่พอสมควรนะคะ ตอนสมัยเรียนอะไรเงี้ยนะ เพื่อนกิ๊บพากิ๊บไปดูหอพักตอนแบบจะไปพักที่หอพักนู้นหอพักนี้อะไรเงี้ย แล้วก็แบบให้กิ๊บไปดูเฮ้ยไปดูด้วยกันหน่อย คือไม่ได้แบบเจาะจงกิ๊บนะเหมือนทุกคนก็ไปช่วยกันดู กิ๊บว่าเออไปดูไปดูเผื่อถ้ามีอะไรไม่ดีเดี๋ยวเราแบบเราทักนะอะไรเงี้ย เพื่อนว่าเออกิ๊บมีเซนส์เลยไปดูไปดูด้วยกัน แล้วคือไปดูหอพักเพื่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมกิ๊บเข้าไปแล้วกิ๊บก็จะแบบอึดอัดหายใจไม่ออก รู้สึกเหมือนจะเป็นลม รู้สึกเหมือนแบบทั้งที่ห้องมันก็ไม่มีอะไรนะ แต่มันรู้สึกแย่มากๆค่ะ แล้วก็เวลาเดินอะเดิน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 แล้วรู้สึกหนักขาเหมือนใครมาเกาะขาไว้อะไรอย่างงี้กิ๊บก็รู้สึกว่าเออแบบนั้นน่ะ มันอาจจะเป็นตามสภาพเมื่อกี้ก็ได้ใช่ไหมทุกคน โอเควันนี้ก็ อุ้ย อู้ โอ้ ตกใจ ก็ไม่คิดว่าจะอยู่ฟุบมาแล้วนะ แต่ว่า โทเชียว โทเชียวทำอะไร อ้าว the next day next day อุ้ยทำไมมัน ทำไม next day เยอะจังเลยอ่ะ โอ้ หรือว่าเราจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเด็กคนนี้ หรือว่าเราไปแกล้งเด็ก ไอโตะทำไมเดินเงาะหงายงั้นน่ะ เดินเหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะ เดินล่องลอยใช่ปะวันนี้เขาเรียกเดินล่องลอยใช่ไหมคะ อุ้ย เอาละค่ะ ได้เวลา เอาคืน อันนี้กิ๊บคิดว่าน่าจะเป็น โอ้โห น่าจะเป็นโลกหลังความตายแล้วนะ กิ๊บต้องตีความด้วยใช่ไหมกิ๊บจะตีความยังไงดี โอ้เห็นไอโตะบอกด้วยนะคะ ว่าบางทีเรื่องของเกมเนี้ย บางส่วนกิ๊บไม่แน่ใจนะ เขาสร้างมาจากเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจริงในประเทศญี่ปุ่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ เฮ้ยมันมืดอะ ไม่ไม่นะไม่ไม่ไม่ ไม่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  โอเคเสียงสงบแล้ว มีเฉลยอะไรไหมอะ อย่าบอกขึ้น end credit ตรงนี้นะ อ่ะซูมเข้าอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ่ะ จบ chapter 1เหรอ เอ๊ะกิ๊บยังตีความไม่ออกเลยอะไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ กิ๊บขอดูเวลาแป๊บนึงนะ อ๋อ มันสั้นกว่าที่คิดแฮะ คืออันนี้อาจจะเป็นเพราะเป็น chapter แรกก็ได้นะคะ ผู้สร้างเกมอาจจะแบบเอาเหมือนเขาเรียกอะไรมา test ฝีมืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ test ผลงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอาจจะแบบสั้นกว่าที่คิดอะไรเงี้ยเนาะเออกิ๊บคิดว่านะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ เออกิ๊บจะสรุปยังไงดีอะคือกิ๊บไม่แน่ใจคืออันเนี้ยปกติของ Tsugunohi นะภาคอื่นๆจะเป็นแมวจะเป็นผู้หญิงจะเป็นเด็กผู้หญิงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ภาคนี้จะเป็นไม่แน่ใจเป็นภาคเดียวหรือเปล่านะเอ๊ะ อะไร อะไร เดี๋ยว no เยี่ยไม่ใช่ เอ๊ะ จบแล้วปะ โอเค แล้วกิฟก็รู้สึกว่ามันอาจจะมีความเกี่ยวข้องอะไรกับผู้ชายที่โผล่ในแต่ละ EP คือของ Tsugunohi จะมีภาพประกอบมันเป็นพวกแผ่นโปสเตอร์อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็จะเป็นหน้าผู้ชายแปะในโปสเตอร์อะไรอย่างเงี้ย ในแต่ละส่วนแต่ละส่วนกิฟไม่แน่ใจว่าอันนั้นเป็นภาพผู้สร้างเกม หรือเป็นภาพของผู้ชายใน EP ใน chapter 1ในคลิปที่กิฟกำลังเล่นอยู่เนี่ยนะคะ กิฟไม่แน่ใจว่ามันมีความเกี่ยวข้องอะไรกันไหมนะ แต่ว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งเบาะแสที่เราควรจะเก็บเอาไว้พิจารณาถูกไหม เพราะว่าแต่ละ EP แต่ละ chapter อะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาเชื่อมกัน มีความเชื่อมกันเบาๆด้วยอะไรอย่างงี้นะ ก็ไม่รู้ว่า EP chapter 2 chapter 3 อะไรเงี้ยจะเกี่ยวเชื่อมโยงอะไรกับ chapter แรกหรือเปล่านะคะ หรือ chapter อื่นๆหลังๆถัดจากเนี้ย กิฟก็ไม่แน่ใจเลยนะ หรือว่าอันนี้เขาแค่อาจจะแบบทำเหมือนเป็นอะไรนะ chapter ทดลอง เป็นคนทำเป็นตัวคนสร้างเกมเองมาเดินแล้วก็เจอผีหลอกเลย <laughs> อะไรอย่างนี้หรือเปล่า แล้วก็ทำให้มิติ Tsugunohi อะไรบิดเบี้ยว ทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆทั้งหมด <laughs> อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนาะ กิฟก็ไม่รู้ อันนี้กิฟไม่รู้จริงๆค่ะ ก็ถ้าใครรู้นะคะ ก็สามารถพิมพ์เม้นต์บอกกิฟใต้คลิปได้นะ กิฟก็อยากรู้มากเลยว่ามันมีความเกี่ยวข้องอะไรนะ แต่ถ้าให้กิฟมโนเนื้อเรื่องจากที่เล่นนะ อาจจะแบบผู้ชายคนนี้อาจจะ คิดเป็นหลายๆแนวนะ อาจจะเป็นผู้ชายที่แบบมีน้องชายฝาแฝดหรือเปล่า แล้วเขาก็แบบน้องชายฝาแฝดตายไปแล้ว แต่กิฟก็ไม่น่าใช่ อันนี้มันดูไม่น่าใช่อย่างแรงเลยค่ะ เพราะว่า พอเรา ถ้าใจน้องชายฝาแฝดตายแล้วอยากจะมาเอาไปอยู่ด้วยก็คงเอาไปอยู่ด้วยนานแล้วป่ะ ใช่ไหม มันก็ไม่เป็นร้อยโตขนาดนี้หรอก แล้วก็วันนี้เหมือนเขาเหนื่อยๆ กลับมาจากที่โรงเรียนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เป็นวันเหนื่อยๆ รู้สึกแบบเจ็บปวดเมื่อยตัวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ที่อีกประเด็นนึงที่กิฟคิดได้ก็คือเขาอาจจะไปรังแกเด็ก หรือไปทำอะไรให้มันเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าเขาอาจจะเป็นผู้ชายโรคจิตที่แบบไปฆ่าเด็ก <laughs> เป็นไปได้ไหม อาจจะไปฆ่าเด็ก แล้วก็แบบเด็กวิญญาณเด็กมาตามหลอกหลอนอะไรแบบนี้นะ แบบฆ่าหมกอะไรอย่างนี้ระหว่างทางไปโรงเรียน หรือไปแกล้งเด็ก ไปบูลลี่เด็ก เอ้า กิ๊บไม่แน่ใจเลยอะ มันต้องมีเหตุผลใช่ไหมที่อยู่วิญญาณเด็กกับคนนี้จะมาหลอก มันเหตุผลที่ว่าเดินผ่านหน้าบ้านเด็กที่ตาย มันดูไม่เหมาะสมเพียงพอนะคะ คิดไม่ออกจริงๆ คืออะไรเบาะแสมันไม่เพียงพอจริงๆค่ะ ใครจินตนาการไปทางไหนก็บอกกิ๊บได้นะ หรือว่าจริงๆมันอาจจะมาจากข่าวอะไรที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ย จะมีแบบ คดีนู้นคดีนี้อะไรเงี้ย สามารถพิมพ์บอกกิ๊บได้นะ เฮ้ย กิ๊บโคตรคาใจเลยอยากรู้มากๆเลยค่ะ เอาเป็นว่านะคะ เดี๋ยว Tsugunohi chapter 1 นะคะ ภาคต้นกำเนิดเนาะ เดี๋ยวกิ๊บขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ คลิปมันค่อนข้างสั้นอ่ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวกิ๊บลงเบิ้ลต่อเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวลง chapter 2 ต่อเลย โอเคไหม โอเคนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้คลิปคงต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ พบกันใหม่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย คือตอนแรกกิ๊บแอบคิดเหมือนกันนะว่าจะเล่นทีเดียว3 chapter ไปเลยไหม แต่กิ๊บคิดว่ามันน่าจะคลิปยาวไปหน่อยนะ <laughs> คือมันจะยาวไปนิดนึง โอเคค่ะ เดี๋ยวกิ๊บขอแบ่งแล้วก็เดี๋ยวลงเร็วๆแล้วกันนะคะ ว่าเดี๋ยววันนี้กิ๊บมีไลฟ์ด้วยเนาะ โอเคค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สติกเกอร์ลาย Gibpuri และผองเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ